กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นสามและรองสองนะคะ งวดที่แล้วเด่นสามที่แอดให้ไปก็เข้านอยเฉพาะกิจสามตัวบน เพราะผลหวยออกสามศูนย์สองนะคะ นอยปกติก็เข้าสองตัวล่างสองสามนะคะ แล้วก็ยังเข้านอย วี ไอ พี นะคะสองตัวล่างสามหกสรุปเด่นสามงวดที่แล้วที่แอดให้เป็นแนวทางเข้าทั้งหมดสามนอยนะคะ เรามาดูในส่วนของเอ่อเลขรองกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วที่แอดให้ก็คือรองสอง อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจสองตัวล่างศูนย์สองนะคะ แล้วก็ยังเข้านอยปกติสองตัวล่างสองสามนะคะ สรุปงวดที่แล้วเลขรองเข้าทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วก็คือสองสามนะคะ อันนี้ก็เข้านอยปกติสองตัวล่างตรงๆเลยสองสามนะคะ สรุปตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้ก็คือเข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอ่อ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น หนึ่ง รอง สอง ตัวเจาะ หนึ่ง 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 สอง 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 สาม สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สอง ห้า สี่ หก สาม และ หก ห้า ชุดสามตัว หก หนึ่ง สอง สอง หก สาม สี่ สอง สาม และ สาม หก ห้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ